วันนี้เรามาแอบดูเขาเอาเครื่อง รถอีแตนขึ้นกันนะครับ มาดูกันมีช่างปื้มช่างเหน่ง แล้วก็
โยกไป
ช่างมนเทียน
ระวังระวังนะมีอะไรมา ระวังนะ
ระวังนะ เดี๋ยว
แรงนะแรงนะ
ติดว่ะออกก่อน ติดโซ่นี่ ติดโซ่นี่
เอาแค่ตรงนี้ก่อนแค่นี้ก่อนมันล้างมาอยู่ดีอ่ะแค่นี้ก่อนเอา พอไปไปไป
ไปไป
ไป เอา
ติดตูดติดตูดติดตูด
พอเอาไง
เพิ่ม
เอา
หัวอีวัน
ไปพานไปเลยพานไปตรงพูดเลย เดี๋ยวคอนี่คอนี่ คอหนังกูคอนี่ นี่ ระวัง
อันนี้
ลอง หน่อย โอ้ ลงตีตี ตีก็ไม่สุด ไป ลงก่อน ไปเถอะไปเถอะเถอะไป ตีเลย
ก็มีตัวเดียวพี่เหน่ง
ข้ามเลยป่ะ
มีตัวเดียวเหรอ
ข้ามเลย
เอาสองตัวสองตัวสบายเลย
ลงอยู่ลงอยู่
ตีบนตีบนเลยเชื่อมเออเอาเฮียมึงไม่มาแล้ว
ผ่านข้างในข้างบน
เดี๋ยว
เอามาเข้ามา เอาเอาเอา ขึ้นไปเจ้าขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ติดแล้วเพิ่ม
เอาดันมา
หนาวอ่ะ ไปไป เอ้ยระวังนะ เอาไงที่เนี่ยไปน้อยปลดล็อกลงน้อยบ่เพิ่ม ลงมาปุ๊บมึงจะดื้อ มึงจะดื้อ
จริงๆต้องใช้รอบสองตัวครับ
เฮ้ยเลี้ยวไม่ลงจะลงไม่ลงนะ
แต่เขาทำมาถึงครึ่งทางแล้วเลยไม่ได้แนะนำเขา
เอาลบสิ
เดี๋ยว
ทีหลังปื้มใช้สองตัวเลย ดึงตรงนี้เต็มหนึ่งดึงตรงอันหนึ่งแล้วก็จะหิ้วพร้อมขึ้นพร้อมกัน
ไป
เข้าใจเปล่าไอ้เกาะอย่างเงี้ย แต่ตกเขาแตกนะทั้งหนึ่งไอ้ทั้งหนึ่ง ลักกุญแจกลับบ้าน
วางเลย ไป
เฮียเอ็น
ไม่ง่ายง่ายไม่ง่าย
เยอะไปเลย เยอะไปเลย วางมือวางมือ เอาระวังมือ วางมือนะ มือแล้ว
ไม่ได้ติดนี้
ติดนี่ ยก อีกที วางมือวางมือ โอเคเคาะปีกก่อนเคาะปีกเปล่า
ขอปีกไหม ขอปีกล่างไหม
เดี๋ยวมันเข้าไปทีหลังเข้าไปยังไง
ทีหลังทีหลังต้องยุ่งเขา
เดี๋ยวเอานี่ก่อนหาอะไรพาดก่อน
เอาพาดก่อนเอา จัดใหม่ จัดใหม่อีกทีนึงเพิ่ม
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
โอเค
อุ้มใคร
พอพอพอ
ขยับรอบเลยขยับรอบเลย
แต่งลอกเลย
ขยับรอบขยับรอบเลยขยับรอบ
ตรงกลางเลย
เฮ้ย พอไหมอ่ะ
ขยับลอกดีกว่าวิ่งกลับ วิ่งกลับเปล่า พอเพิ่ม เนี่ยโตต้า เหล็กเพิ่มเหล็ก เหล็ก เบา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  เบา พอ เร่งพอ ไอ้หนึ่งดันเครื่องไปฝั่งโน้นหนึ่งขึ้นไปข้างบนเลยหนึ่ง
วางก่อนวางก่อนวางก่อนเนี่ยเดี๋ยว
วางก่อน พอพอพอ
ยกขึ้นยกขึ้นมันแท่นยางมันลง เอาขึ้นดึงขึ้น
เอาวางเรื่อยๆวะมันมีคันไม่มีคันหน้ามันมีคันหน้าเดี๋ยว
คือมีคันหน้าระวังไม่ได้
เอาอะไรลองกลางหนึ่ง
ดึงขึ้น
แท่นเดี๋ยวก่อนนะ
มันหลุดลงไปแล้วเนี่ย
เอาผ้าผ้ากอง
นี่ไปก็ไป
ทำไม เดี๋ยวดิต้มน้ำอยู่
แล้วผมรีบมาจะนอนจะนอน
เอาลงเลย
เย็นแล้วเนาะ คือไปง้วนเหรอคือไปง้วนเหรอ เฮ้ย ง้วนครับเป็นไงบ้าง จริงไหมจริงไหมเคียร์พูดอ่ะ
พอ
แค่ไหนเคียร์บอกที่ว่าเด็กเด็ก
หน่อยลูกหน่อย
เดี๋ยวค่อยเล่า
เอา
นี่ครับ
เดี๋ยว
นะอะไร
เฮ้ยนี่ก่อน
เอาอันนี้
จับอันนี้
สักไรมาเหยียนี่สักไร
ระวังนะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยหนู
เดี๋ยวก่อน
เปลี่ยนช่อง
เดี๋ยว
อย่างนี้ปล่อยหย่อนเลยอ่ะง่ายเลยอ่ะ
สักไรมา
ปล่อยสูงๆอ่ะ
โดด
พอไปแล้ว
เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วครับนะฮะ สวยงาม
น้ำเชิดอะ
โอเค
เอาลงไปเดี๋ยว
หนึ่งต้องมายืนนี่เว้ยเราค่อยจับเราพี่หนึ่งขึ้นแล้วมันก็เสียบทางนี้เข้าไปมันต้องโยกพอดี ไปเข้าไหม
เดี๋ยว
หัวหมุนเกมไม่ตรงด้วย
เอาเลย
อ๋อ
ลงรอบหน่อยปื้มลงรอบลูก
หนึ่งโยก พอเพิ่มพอเพิ่มเยอะไป
ดันนี้ขึ้นดันหน้า
หนึ่งดันหน้าเลย
ลงอีกลงอีกลงอีกเพิ่ม
พอ
หนึ่งดันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ลงหน่อย
ฮึบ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 
เดี๋ยว
ฮึบฮึบฮึบ
เอาแล้วเอา
ฮึบฮึบฮึบบึ้มบึ้ม เรียบร้อย
เออ
ตรงเป๊ะครับเหมือนมาหนึ่งสายน้ำมันเนี่ยมันโดนน่ะแท่นเครื่องมึงดูดิ
ฮะ
ลงครับเรียบร้อยครับจบงานเรียบร้อย จบงานครับออกใบเซอร์ได้ ผมให้ดูข้างหลังเกียร์ครับ
บนมั้งไว้ล่างไว้ล่าง
จบแล้วนะลงกึบครับดังกึบนึง
โอ้ยเหี้ย โอ้ยพี่งง งง
ใคร
มิ้นไม่เข้ามา
หมุนข้าง
มิ้นไง
เหรอไม่ได้นะไม่ได้
จบแล้วครับฝากไว้ติดตามกัน
โอ้นา ไอ้เหี้ยไปด่าเขาใหม่มันอ่ะ
EP ต่อไปนะครับเราจะหาสิ่งดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันรถดำครับ
มิ้นมันเข้ามามิ้นง้อเลย